หาอะไร
ลูกค้ามั้ง
บางคนมาไม่เห็นเมื่อกี้คุณนั้นก็มาฝั่งโน้นแล้วก็เดินจะเข้าร้านเอ้าหันกลับมาทุเรียนนี่หว่า เนี่ยถ้าแดงนี่ออกมันไปเห็นชัดเลย
อ้าวร้านกาแฟเข้าไปนี่แล้วเนี่ย
ห้อง
บาทวิถีกาแฟ
ก็อยู่ในป่าพะโลก นี่เห็นไหมจะต่อไปจะมีร้านหมดเลยนะแถวนี้ไป
อืมเนี่ยทุเรียน
นี่ก็ทุเรียนเออ นั่งขายอย่างนี้
ว่าแถวนี้มันเป็นแฟลตนะ เนี่ยทางเข้าแฟลต
โอ้ยหอมจังเลยซัน ใบซันบอกไม่อร่อย
มันหอมแต่มันไม่อร่อย
ซันไม่ชอบ ลูกชิ้นเขาใช่ไหม
ลูกชิ้นกับเจียวอ่ะ
เขาบอกก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
ฉันไม่ชอบผักนะเขาใส่ผักเยอะ
เขาบอกไม่ต้องใส่ไง
ก็มัน
เดี๋ยวพาไป เยี่ยมชมหาดกินรี ไปดูหาดกินรีกันครับ กองพัน
เดินนะ
รถสะเทินน้ำสะเทินบก
สัญลักษณ์เขาแปลกๆจริงๆไม่น่าตัวสีชมพูให้ตัวแบบดูแบบโหดๆหน่อยนะ Battle Lion
เขา
Battle Lion
เขาจะไม่ให้เด็กอะไรนะ เล่นเกมเข้า สวัสดีครับ วันนี้จะไม่ให้เด็กเล่นเกมเข้า
โอ้หมวกเขามาเรียกเลย ทำดีตามดีโอ้ยทำดีตามดี
นี่ถนนครับ
ซันดูสิเนี่ยหน้าร้านนี่เขาทำดีนะ ดูขลังอ่ะ เหมือนหางปลาด้วย
ไปดูหาด
น่าออกกำลังกาย
เป็นกองพันอิสระกองพันเนี้ย ดูแบบดูไม่
เออเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ความธรรมชาติ
เนี่ยบกค่ะ
อาคารจิตมุมนั่น
จระสีรู้จักจระสีไหม
จระเข้รวมกับสิงโตเหรอ
อืม
กลายเป็นจระสี อยู่มาตั้งหลายปีแล้วก็ไม่เคยเข้า เก็บเห็ดเป็นไหนบ้าง จะมีเห็ดอยู่เนี่ย
น่ามีเห็ดนะ
เป็นธงแดง เพราะว่าป่าไม่รกเลย ดอกแบบนี้เห็นออก แต่ประเด็นก็คือเราไม่รู้จักกินนี่นะ ไม่รู้ว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้
มันเป็น ป่า ไม่ครับผม ทางขวานี่เป็นพื้นที่สำหรับ ฝึกปกติจะน้ำมันจะเป็นน้ำนะตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ เป็นบึง เอาไว้ฝึกรถสะเทินน้ำสะเทินบก อันนี้แห้งแห้งเหือด เนี่ย ขวามือเนี่ยแห้งเหือดอะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนมีน้ำใช่ไหมเป็นหนองน้ำตรงนี้เราเคยมาเนี่ยเนี่ย
เป็นหนองน้ำอะ
ไม่แห้ง
ถึงแล้วหาดกินรีครับ
แต่ทำไมทะเลไม่เคยแห้งแต่ทำไมนี่แห้ง
ไปทางซ้ายมีอะไรครับ
ไม่เคยมาแล้ว เราเคยมา เย็นดี เป็นร้านค้า
นี่ไงมีร้านอาหารเนาะ จัน มีไอติมแชมเปี้ยน มาม่าครับ
อืม
ผมกินไหม
บัว
เฮ้ยกิน
บัวบัวบัวคงกินข้างนอก
ส้มตำ นี่มีมีร้านอ๋อเขาตรงนี้เขาทำร้านแล้วเนี่ยเมื่อก่อนไม่มี โอ้มีคนมาปูเสื่อเหมาแล้ว
กินก็มี โอ้ต้นมะขามดอกเต็มเลยเนี่ย
โอ้เขากางเต็นท์
เคยเห็นหาดรัก ไปกลับรถเข้าไป
กางเต็นท์ครับ
เขาเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย ลองไปดูไหมว่าเขาเล่นน้ำ ฉันลองไปดูไหม
เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
โอ้
นู่นเขากางเต็นท์นอน
อืม บรรยากาศดีด้วยถ้ามีห้องน้ำดีๆคนมานะ
หาดกินรีครับอันนี้คืออยู่ใน กองพันสะเทือนน้ำสะเทือนบก
โอ้คลื่นแรงอยู่ ช่วงนี้มรสุมนะฝนตก น้ำขุ่นนิดนึง เออเนี่ยต้องทำแบบนี้แยกให้เขาเนี่ยเขาก็จะแยกให้เรา มะขามมันก็ที่
มีคนมา แคมปิ้งครับ
ดัง ต้นไม้
นั่งกินข้าว มีร้านอาหาร
ต้นเดียว ไปไหน
หาดกินรี
มีเขามีที่ให้นั่งด้วยซันหาดที่นี่ อืม เขาทำแบบนั้นให้นั่งเป็นตาข่ายเห็นไหม เออดี
ตรงนี้น่าจะเป็นจุด กางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง ดูแล้ว ลงไปเดินไหมซัน เดินเอาไอ
ไม่จะเลอะจะเลอะรองเท้าฉันนะ
ทะเลสักหน่อยนะไปดูมันเป็นอะไรนะมันเป็นสาหร่ายอะไรนะ
จริงแล้วนะคนชอบนะบรรยากาศออกแนวแนว แนวแนวที่แบบยังเป็นธรรมชาติแต่ถ้าขอให้มีห้องน้ำดีๆเขาประมาณนั้น
นี่เขามีที่อาบน้ำเนี่ย
ไปอาบอย่างนี้ใครจะกล้าอาบอ่ะ จะให้เด็กมันก็ อยู่อย่างนี้ก็ดีนะเย็นสบาย
เก็บขยะ
ไม่ใช่ครับ
มาหาหอย เขาจะขูดหาหอยนั่นน่ะ
ใช่ไหม
เออมันจะเป็นหอยตลับหรือหอยอะไรสักอย่าง
โหรอยขูดเต็มเลย
ได้ลองลงไปดูไป
ว้าย
จอดให้สั้นจอดสั้น ไม่รู้ไปเดินเราก็นั่งอย่างนี้เลยกัน
นี่เอาเอาโต๊ะลงไปนั่ง
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องขนาดนั้น
นะ
บอสจะนั่งที่รถเนี่ยเราจะห้องก่อน
อ๋อ มารถมาทำไมมานั่งในรถ
ลงแล้ว รองเท้าจะเปื้อน เดี๋ยวจะไปหากินข้าวอยู่ ไม่ให้อยู่นานนะ อย่าลืมว่า พอเขายังไม่กินข้าวเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปซื้อมาม่าให้กันมาม่า
เออ มาม่า
มีก๋วยเตี๋ยวกับป้าไม่น่าไหว ครึ่งชั่วโมงเอง
พาดูบรรยากาศ หาดกินรีครับ อันนี้เขากำลังหาอะไรกัน รู้สึกว่าหนูน้อยกำลังจะ หาอะไรสักอย่าง นี่หาอะไรสักอย่างหนึ่ง หาอะไรอะลูก หาอะไรครับ หาหอย อ๋อ มันเป็นหอยแบบไหน
หอยตลับ
หอย หอยตลับ หาหอย หาหอย นี่เขาพูดหาหอยกันครับ ตรงนู้นคือแสมสารครับ ไปฝั่งทางนี้ หาดกินรีครับ กองพันสะเทินน้ำสะเทินบก มากางเต็นท์ มานั่ง พักผ่อน บรรยากาศได้ครับ เราได้ครับ นี่ครับ ก็มาจอดรถพักผ่อนกัน มีร่มไม้ มี ห้องน้ำบริการนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้ครับ เลยอู่ตะเภามาประมาณกิโลกว่าๆอยู่ซ้ายมือครับ กองพันสะเทินน้ำสะเทินบก นู่นครับไกลๆนู่นมาบตาพุดครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ